สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 17 พฤษภาคมปี 2566 นะครับผมก็มาแจ้งเตือนกันนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับกลุ่มนี้นะที่จะมีเงินเข้าบัตรประชาชนครับเพื่อรูดซื้อสินค้า 600 บาทนะครับนั่นคือเริ่มวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับแต่ว่าเราจะต้องมาดูนะครับหรือว่าตรวจสอบสิทธิ์นะครับในเรื่องของสถานะนะในเว็บไซต์ก่อนนะครับมีเงื่อนไขอยู่ต้องมาดูกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแจ้งกันนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมนะที่ยืนยันตัวตนนะครับผ่านในช่วงของวันที่ 14 พฤษภาคมนะแล้วก็ไปทำการอะไรครับตรวจสอบในสถานะรวมไปถึงในเรื่องของการแจ้งข้อมูลนะครับจากทางด้านของกระทรวงการคลังว่านะครับในวันพรุ่งนี้คือ 18 พฤษภาคมเนี่ยจะมีวงเงินที่โอนเข้ามานะครับให้เราเนี่ยใช้สิทธิ์ได้นะครับผมนะ600 บาทนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งก็ถ้าท่านไหนที่ได้รับนะครับ SMS นะแจ้งข้อความจาก Welfare MOF ยังนะครับในส่วนของข้อมูลนี้ก็บอกว่าประมาณวันที่ 4 พฤษภาคมเวลาประมาณ 8 โมงนะครับผมนะวันที่ 31 นะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ขอแจ้งว่าท่านเนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ สามารถตรวจสอบผลนะครับได้ที่หน้าเว็บไซต์ของโครงการนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับภายในวันที่ 14 พฤษภาคม เพื่อเริ่มใช้สิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้รับทราบแล้วก็รู้ว่านะครับในเรื่องของนะครับที่ท่านเนี่ยไปยืนยันตัวตนเนี่ยถ้าผ่านก็รอใช้สิทธิ์ในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับถ้าเราไปยืนยันตัวตนตามกรอบระยะเวลานั่นคือภายใน 14 พฤษภาคมนะครับในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 18 พฤษภาคมนะเงินก็จะโอนเข้าในส่วนของบัตรประชาชนนะครับรอบก็คือ 600 บาท เพื่อจะไปดำเนินการรูดซื้อสินค้านั่นเองอันนี้ก็แจ้งกันนะครับสำหรับในเรื่องของช่วงนะครับที่เราควรรับทราบนะครับผมก็จะเริ่มนะในเรื่องของการแจ้งนะครับท่านไหนที่นะครับมีการยืนยันตัวตนตามปกตินะครับผมในรอบวันที่ 27 เมษายนเป็นต้นมาจนถึง 26 พฤษภาคมปี 2566 ในการใช้สิทธิ์นะครับหรือว่าวันเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือ 1 มิถุนายนนะนั่นคือ 1 เดือนหน้านี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการรูดสินค้าแล้วก็ได้รับวงเงินนะครับผมย้อนหลังด้วยนะครับก็คือเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมบวกกับเดือนมิถุนายนด้วยเนี่ยนะครับก็จะเป็น 900 บาทนะครับที่จะดำเนินการรูดซื้อสินค้านะครับนี่ก็เป็นการแจ้งตามรอบในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับนะครับในรอบของการยืนยันตัวตนวันที่ 27 พฤษภาถึง 26 มิถุนายนนะครับอันนี้ก็จะได้ใช้สิทธิ์นู่นล่ะครับ 1 กรกฎาคมนะแล้วก็ได้รับย้อนหลังนะครับ3 เดือนนะครับก็คือเมษา 300 พฤษภา 300นะครับมิถุนา300นะครับบวกเดือนที่ได้ใช้สิทธิ์เดือนกรกฎาคมอีก300เพราะฉะนั้นก็จะมีเงินเข้าบัตรเนี่ย 1,200 บาทเลยนะครับผมที่สามารถรูดซื้อสินค้าได้นะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับและถ้า ยังมีกลุ่มนะครับที่ยังยืนยันนะครับตามรอบที่กำหนดไม่สำเร็จตั้งแต่ 27 มิถุนายน ปี 2566 เป็นต้นไปแล้วเราไปยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับอันนี้ก็ไปใช้สิทธิ์ตามรอบนะครับก็คือวันที่ 1 สิงหาสิ่งที่สำคัญก็คือครับจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะเพราะนั้นเงินจะเข้าแค่300 บาทในส่วนของการยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปอันนี้ก็แจ้งกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้ SMS นะครับตามที่เราแจ้งนะครับปรากฏนะแล้วก็ไปยืนยันตัวตนขึ้นสถานะนะครับที่ตรวจสอบในเว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผ่านด่านที่ 3 ก็คือสีเขียวผลการยืนยันตัวตนสำเร็จแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะได้เลยก็คือรับ600 บาทนะครับในเรื่องของวันพรุ่งนี้เป็นการแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับวิธีการตรวจสอบไม่ยากนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับแล้วก็จะมีปุ่มที่เขียนคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับท่านก็คลิกตรงนี้เมื่อคลิกปุ๊บนะครับก็จะมาปรากฏให้ท่านนะครับดำเนินการใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับกรอกใส่ตรงนี้นะครับเลือกวันเดือนและปีนะครับที่ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ดำเนินการกดคำว่าตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับเมื่อกดตรวจสอบข้อมูลก็จะมาปรากฏหน้านี้แสดงในเรื่องของสถานะนะครับสิ่งสำคัญคือดูตรงนี้ด้านล่างด่านที่3ขีดถูกสีเขียวระบุผลการยืนยันตัวตนนะครับวงเล็บ EKYC นะถ้าขึ้นแบบนี้คือยืนยันตัวตนสำเร็จภายใน 14 พฤษภาคมก็จะดำเนินการนะครับได้รับสิทธิ์หรือเริ่มใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 18 พฤษภาคมปี 2566 นะครับผมเข้านะครับให้ท่านใช้ 600 บาทผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแบบนี้ ก็แจ้งกันถ้าดำเนินการตามที่ระบุนะครับแล้วสถานะในเว็บไซต์ขึ้นแบบนี้พรุ่งนี้นะครับในวันที่ 18 พฤษภาคมก็ดำเนินการไปใช้สิทธิ์ก็คือไปรูดซื้อสินค้านั่นเองนะครับผมแจ้งกันนะสำหรับในเรื่องของรายการอย่างที่บอกไปตรงนี้นะครับผมก็จะมีวงเงินซื้อสินค้านะครับถ้าเป็นรอบตามเดือนก็คือ300 บาทนะครับสิทธิ์นะครับค่าก๊าซหุงต้มก็คือ80 บาทตลอด3เดือนนะครับอันนี้ก็แจ้งกันนะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ 750 บาทต่อเดือนนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของรอบของวันที่ 1 ของทุกๆเดือนนะครับวันที่ 18 นะครับก็จะเป็นการแจ้งนะครับให้ได้รับสิทธิ์นะครับผู้รายใหม่เนี่ยก็ให้ตรวจสอบนะครับในเรื่องของบิลค่าไฟซึ่งไม่มีการโอนเงินเหมือนรอบเก่านะอันนี้หลายท่านอาจจะรับทราบแล้วส่วนรอบเก่านะครับผมก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมนะอันนี้ก็แจ้งกันตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอะไรครับวันที่ 19 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ได้รับเบี้ยความพิการนะครับนะก็จะได้เงิน200 บาทตรงนี้นะครับที่โอนเข้านะครับสำหรับนะครับท่านที่ผูกพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะอันนี้ก็แจ้งกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรายการสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับวันที่ 1 18 แล้วก็ 19 ของเดือนพฤษภาคมตามลำดับนะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตามที่เราแจ้งไปตรงตามเงื่อนไข ยืนยันตัวตนผ่านนะครับตามกรอบเวลาที่นะครับกำหนดก็จะปรากฏในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับเงินโอนเข้าที่บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อจะไปทำการรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับผม600 บาทในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบสถานะในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับยังไงพรุ่งนี้ไปใช้สิทธิ์นะก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังว่านะได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าเงินเข้าตามที่กระทรวงการคลังกำหนดแล้วก็นะครับมีการแจ้งนะครับตามที่เราแบ่งปันนี้หรือไม่อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ